สวัสดีครับนะมาดูฟิสิกส์นะครับระดับมหาวิทยาลัยนะครับบทที่หนึ่งฟิสิกส์และการวัดนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน อันนี้เป็นในส่วนของตัวอย่างที่ หนึ่งจุดสาม นะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการเปลี่ยนหน่วยนะครับเขาบอกว่าบนทางหลวงระหว่างเมืองในพื้นที่ชนบทของรัฐไวโอมิงนะครับรถยนต์เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สามสิบแปดจุดศูนย์ เมตรต่อวินาทีคำถามคือรถยนต์คันนี้เคลื่อนตามอัตราเร็วที่กำหนดคือ เจ็ดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงหรือไม่นะครับเออก็คือสมมุติรถยนต์ของเรา <laughs> หน้าปัดมันบอกความเร็วเป็นหน่วยเมตรต่อวินาที แต่ทีนี้เราเห็นป้ายว่ากฎหมายกำหนดว่า เจ็ดสิบห้า ห้ามวิ่งเกินห้ามขับเกินอ่า เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ ไมล์ต่อชั่วโมง เออ แล้วเราอยากรู้ว่าไอ้ที่เราขับอยู่เนี่ยมันเกินไหมเออนะครับ นะ เราก็ต้องจัดการเปลี่ยนหน่วย งั้นงานของเราในข้อนี้ก็คือ อืม เปลี่ยนหน่วย เปลี่ยนหน่วย สามสิบแปดจุดศูนย์ เมตรต่อวินาทีเนี่ยเป็น เป็นอะไรล่ะ เป็นไมล์ต่อชั่วโมง อืม อย่างนี้นะ อ่ะ เราก็เริ่มยังไงดีครับ นะ เราก็เริ่มที่ สามสิบแปดจุดศูนย์ เมตรนะ ต่อวินาที เราต้องการหน่วย อ่า อะไรล่ะ เมตรเนี่ย ต้องการเปลี่ยนให้เป็นไมล์ และวินาทีต้องการเปลี่ยนให้เป็นชั่วโมง เออ โอเคนะ ทีนี้เราทำยังไง เราก็ต้องย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์ระหว่างเมตรกับไมล์ มันสัมพันธ์กันยังไงนะครับ เออ ทีนี้เราก็ เอ่อ โน้ตไว้นิดนึงนะ อันนี้เป็นกระดาษทด ใช้กระดาษทด อันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้มาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ว่า ว่าอะไร <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะ ตัวเลขว่าหนึ่งไมล์เนี่ยมัน มันกับเมตรมันสัมพันธ์กันยังไงแล้วครับ เออ ก็คืออย่างนี้นะ ย้อนกลับไปดู <laughs> ไมล์มันคือ หนึ่งพันหกร้อยเก้า เมตรนะครับ หรือถ้าเราย้ายข้างนิดนึงเนี่ย เราก็จะได้อย่างนี้ว่าไมล์เนี่ย หารด้วยหนึ่งย้ายหนึ่งอะไรนะ หนึ่งหกศูนย์เก้าใช่ไหมเออหนึ่งหกศูนย์เก้าเออเมตรมาหารเนี่ยมันจะเท่ากับหนึ่งพอดีเอออย่างนี้ครับ ข้อดีของหนึ่งคืออะไรข้อดีของหนึ่งก็คือมันเอาเข้าไปเติมได้เลยนะครับเออนะแล้วก็เรารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า <coughs> หน่วยชั่วโมงกับหน่วยวินาทีเนี่ยมันสัมพันธ์กันนะครับนะก็คือหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเท่ากับกี่วิครับ สามพันหกร้อย ไหมหกสิบคูณหกสิบอ่ะมันเท่ากับสามหกศูนย์ศูนย์วิหรือถ้าเราจัดการย้ายข้างนิดนึงมันจะได้ว่าถ้าเราเอาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมาหารกับวิเออสามหกศูนย์ศูนย์วิมันจะเท่ากับหนึ่งพอดีนะการเท่ากับหนึ่งสำคัญมากเพราะว่าหนึ่งมันเข้าไปคูณกับอะไรก็ได้หมดเลยไม่ทำให้ค่ามันเปลี่ยนแปลงนะครับนั้นเราก็จัดการนะเอา สามสิบแปดจุดศูนย์ เนี่ยเราเขียนให้มันอะไรดูง่ายหน่อยนะเขียนอย่างนี้แล้วกันนะหน่วย M ด้านบนแล้วก็ขีด S ด้านล่างอย่างนี้ครับอืมมันจะได้ดูง่ายขึ้นมาหน่อยจากนั้นก็ สามสิบแปดจุดศูนย์ หน่วยเมตรเนี่ยเราต้องการเปลี่ยนให้เป็นหน่วยไมล์เราก็ลองมานั่งคิดว่าเออถ้าเราตัดหน่วยเมตรได้มันจะดีมากเลยแล้วตัดยังไงนะเราก็จัดการอย่างนี้ครับวิธีตัดก็คือให้หน่วยเมตรกลายเป็นไมล์เราลองเอาหนึ่งตัวเนี้ยเข้ามาคูณโดยเลขหนึ่งตัวเนี้ยมันเท่ากับไมล์คูณด้วยหนึ่งหกศูนย์เก้าเมตรเออคูณอย่างนี้ได้เลยถูกไหมเพราะว่าการเอาตัวนี้มาคูณกับหน่วยเมตรมันเอ่อไม่ได้ทำให้อะไรเสียหายเพราะมันคือการคูณด้วยหนึ่งนั่นเองนะครับเออส่วนด้านล่างหน่วย S เนี่ยเราทำไงกับหน่วย S ครับหน่วย S ก็เหมือนกันเราเอาชั่วโมง H ต่อ สามหกศูนย์ศูนย์ S เนี่ยเอาเข้ามาคูณได้เลยไม่ทำให้อะไรเสียหายเพราะว่าหน่วยมันไม่เปลี่ยนนะครับเออมันคือการคูณกับหนึ่งนั่นเองพอคูณแล้วได้อะไรขึ้นมันจะทำให้เมตรกับเมตรตัวนี้ตัดได้แล้วก็เหลือไมล์เห็นไหมทีนี้ประเด็นก็คือเราต้องเลือกเลือกคู่ที่จะเอามาคูณดีๆถ้าเราต้องการ ไมล์เนี่ยเราก็ควรจะเลือกคู่ที่มันเป็นไมล์กับเมตร มาคู่กัน นะมันถึงจะได้ตัวที่เราต้องการ ถ้าเราไปเลือกนิ้วกับเมตรมา มันก็ไม่มีไมล์โผล่มา มันจะโผล่นิ้วมาแทน ถูกไหมงั้นเราก็ต้องเลือกให้มันสอดคล้องกันด้วย เพราะว่ามันเลือกได้หลายแบบไง มันมีหลายคู่ที่หารกันแล้วได้หนึ่ง เลือกเอามาคูณได้หมดเลย นะ เออ อันนี้ก็เหมือนกัน มันก็จะทำให้ S กับ S เนี่ยตัดกันได้ เออ แล้วก็จะเหลืออย่างนี้ครับ อ่ะ ทีนี้ก็จัดรูปนิดนึง นะ เออ เราก็จะได้ว่า อ่ะ อันนี้เป็น สามสิบแปดจุดศูนย์ นะ ส่วนตัวนี้ก็เอามาหารนะครับ อ่า สิบ เอ่อ หกศูนย์เก้า หนึ่งหกศูนย์เก้า นะครับ มาหารหน่วยก็ด้านบนก็เป็นไมล์ นะครับ ส่วนด้านล่างมันเหมือนเป็นเศษส่วนซ้อนนะ เศษส่วนซ้อนทำไมครับ เวลามาหารกันเราก็สลับเศษเป็นส่วนนะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ นะครับ ไอ้เลข สามหก ตัวเนี้ยมันก็จะโยกขึ้นไป ด้านบนนะครับ เป็น สาม หกศูนย์ศูนย์ S S ตัดแล้วนะ H ตัวเนี้ยมันก็ยังคงอยู่ด้านล่าง เออ อย่างนี้ ทีนี้เราก็จัดรูปนิดนึง เอาตัวเลขมาคูณกัน อันนี้ก็หารด้วย หนึ่งหกศูนย์เก้า นะ อันนี้ก็จะเหลือไมล์ แล้วก็หารด้วย h เออ เราก็จะได้ไมล์ต่อชั่วโมงออกมาแล้ว ถูกไหม โผล่ออกมาเลย ทีนี้เราก็แค่งานคิดเลขนะครับ ก็คิดเลขออกมาเป็น เท่าไหร่ นะ แปดสิบห้าจุดศูนย์ ไมล์ต่อชั่วโมง นะครับ แปดสิบห้าจุด ศูนย์ ไมล์ ต่อชั่วโมง อืม จบ นะครับ ตอบ ตอบว่า เรา เกินไหมครับ นะ รถคันนี้ ต้องกำหนดที่ เจ็ดสิบห้า แต่เราได้ แปดสิบห้า ตอบว่านะ ความเร็ว นะ ความเร็ว สามสิบแปด เมตร อ่า แปดจุดศูนย์ เมตรต่อวินาที นะ เกิน อัตราที่กำหนด เออ เพราะว่าอัตราที่กำหนดมันคือ เอ่อ ต้องอะไร เจ็ดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง แต่เราขับ แปดสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ถูกไหม นั่นก็คือเกินกำหนดนั่นเอง นะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับ การเปลี่ยนหน่วยก็ไม่ยากนะ ก็คือเอาหนึ่งเข้าไปคูณ โดยที่เลือกคู่มาให้ถูกว่าเราจะเลือกคู่ที่เป็นหนึ่งคู่ไหนเอามาคูณให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการ แล้วให้บางส่วนมันตัดกันให้เหลือคงเหลือสิ่งที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้เนาะ